สาวอรบ้านนา อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ ถึงเวลาแล้ว <laughs> ถึงเวลาเรามารายงานตัวแล้วนะคะ สาวอรจะมาทักทาย พบปะพูดคุยกันก่อนเที่ยงเด้อค่ะเด้อ พูดคุยกันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ มาขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ สวัสดีทักทายด้วยค่ะ เทสเสียง ทักทายทุกท่านทุกคนนะคะมื้อนี้บ่มีหยังหลาย มาเว้ามาจากันคือเก่านั่นล่ะค่ะ มาเว้ามาจากันคือเก่า สวัสดีจ้า ลูกโดม น้องโดมกดไลค์แล้วครับมาสั่นขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณมากมายนะคะ แม่อ่อนแล้วบ่ค่อยว่างมื้อนี้นะ มื้อนี้สิยากๆว่าน้องโดม ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ชายปื้ม ขอบคุณมากค่ะ หมู่บ้านเมียน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะ มาเว้าก่อนเที่ยงซั้นดอก ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเติมเต็มให้กับสาวอรบ้านนาเนาะ เติมเต็ม ขอบคุณหลายๆ จากผลไม้ไทย โอ้ มีแต่อันเป็นตาแซ่บเนาะ ชายปื้มกัวไทยทาปากแดง <laughs> โอ้ ชายปื้มชอบปากแดงกับพี่เล็ก สวัสดีค่ะพี่เล็ก ขอบคุณหลายๆนะพี่เล็ก ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> ขอบคุณมากมาย ชายปื้มทานหมูปิ้งข้าวเหนียวแล้วครับว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอาทานไปเนาะ สาวอรบ้านนากะกินผัดเส้นเด้อมื้อนี้กินผัดเส้นหมี่กินไปแล้วมื้อเช้า <laughs> บ่ได้มากินอ่างดอกพี่น้องบ่ได้มากินอ่าง มื้อนี้บ่มากินกะอ่างก็คือ มื้อนี้มาเว้ามาคุยคือเก่านั่นล่ะค่ะ <laughs> มื้อใดมากินอ่างเดี๋ยวก็สิเห็น เห็นภาพอันสวยๆอยู่ดอก <laughs> สวัสดีทุกบ้านนะคะ จากพี่เล็ก สาวใต้บ้านเรานะคะ หรือว่าพี่สาวใหญ่ในบ้านของเราค่ะ เที่ยงผมทานทอดปลาส้มจีน ข้าวเหนียว อู้เว้าเป็นตาแซ่บแท้ลูกโดมชายปื้ม เว้าเป็นตาแซ่บแฮงเนาะอู้เว้าเป็นตา <laughs> เป็นตาแซ่บทักทายเด้อว่าซั่นจากพี่เล็กสาวใต้ของเรานะคะ พี่สาวใหญ่จากหมู่บ้านของเรา ก็จะมีแนวกินอยู่แต่บ่ทันกินช่วงนี้จะกินให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ แต่หากจะบ่กินแบบว่า <laughs> คือกินมาม่าคือกินผัดเส้นนี่ยังไปประมาณนี้เนาะ กินอ่างคือเก่าล่ะสาวอ่อนมักกินเนาะหัวใจกอดๆจากพี่เล็กสาวใต้ของเรานะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ เว้ากันนัวหัวกันม่วนไปตามนี่ละจ้ะ สาวอ่อนคนมักเว้ามักกินเนาะหมู่บ้านเมียน้อยก็ โอ้มีแคนตาลูปมีกระต่ายน้อยมีสตรอเบอรี่เนาะโอ้เป็นตาแซ่บของเราเนาะหมู่บ้านเมียน้อย หัวใจกอดกอดสู้ๆนะว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อหมู่บ้านเมียน้อยเด้อที่มาเติมเต็มให้ น้องแก้วตาสวัสดีค่ะ พี่สาวออนว่าซั่นชีวิตไม่เคยหยุดฝันนะคะ ขอบคุณหลายๆที่มาเติมเต็มให้กันและกันเนาะ หมู่บ้านเมียน้อยก็มอบดอก ช่อดอกไม้ให้กับดอกกุหลาบ สู้ๆจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจกันและกันไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาไปแบบนี้ล่ะเฮา <laughs> ให้กำลังใจกันอู้ว่าซั่นจากพี่เล็กอิโมจิสวยๆนะคะ